อ่านะครับคลิปนี้ก็มากับ Jackson นะครับ JS สามสอง TQ นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับก็ได้ประกาศขายทางเพจเรียบร้อยนะครับเพราะว่าแทบไม่ได้ใช้งานแล้วไม่ได้เล่นเลยนะครับใหม่กิ๊บๆเลยนะฮะไม่เคยนำไปออกงานสักเวทีเดียวเลยนะครับคือมาแบบไหนไปแบบนั้นเลยครับใหม่กิ๊บเลยครับแล้วก็ปิดการขายเรียบร้อยครับโอ้โหภายในเวลาไม่กี่นาทีครับก็มีคนติดต่อเข้ามาซื้อเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็จะมาเล่น Jackson ตัวนี้เพื่อล่ำลานะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเสียงแตกนะครับสายกีตาร์ที่ผมใส่นะครับเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ drop C นะครับคือสายหกเนี่ยเป็น C เนี่ยโน้ตต่ำๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมอยากจะเล่นพวก Limp Bizkit Linkin Park อะไรพวกนี้นะครับก็ drop สายต่ำๆแล้วก็ใส่สายเบอร์ใหญ่แล้วที่สำคัญนะครับสายชุดนี้น่าจะสองปีแล้วไม่ได้เปลี่ยนเลยตั้งแต่แกะ Limp Bizkit Linkin Park cover แล้วพอ cover ปุ๊บก็โดนลิขสิทธิ์นะครับติดลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับถ้าไปเปลี่ยนสายใหม่กิ้งเนี่ยโหเสียงมันจะนิ่งกว่านี้อีกเยอะมากเลยนะครับเพราะนี่สายสองปีแล้วนะครับ สายหกเนี่ยเป็นโน้ต C นะครับส่วนห้าสายล่างเนี่ยจะ drop ต่ำกว่าปกติหนึ่งเสียงนะครับสายห้าเนี่ยก็เป็นโน้ต G เนี่ยก็ไล่ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นเป็นอุด โอ้โหเสียงมันแบบต่ำได้ใจนะครับอ่ะเดี๋ยวลองปั่นๆดูนะครับเดี๋ยวสลับมาเล่น track บนบ้างนะครับปิกอัพเนี่ยเป็น humbucker ของ Jackson เลยนะครับลูกบิดก็ Jackson นะครับปั๊มตาไว้เรียบร้อยเลย อ่านะครับเดี๋ยวลองปั่นดู เดี๋ยวสลับปิกอัพไปเรื่อย แย่นี่นะครับใบ cer คู่ตัวนะครับมีลายเซ็นมีวันที่มีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับครบทุกอย่างนะครับแล้วก็กล่องครับเดิมๆครับนี่ครับมาแบบไหนมีทุกอย่างครับผมก็ปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวครับเกือบลืมเล่นเสียง clean ครับอ่ะเดี๋ยวลองเสียง clean กันโอ้เกือบไปแล้วนะครับเล่นแต่เสียงแตกมา อ่าเดี๋ยวลองสลับปิกอัพไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เสียง clean ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าช่วงนัดเจอเจ้าของนะครับ ตอนส่งมอบเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมีถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ